วันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน 2566 ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร พร้อมด้วยดร.ภัทรนันท์ไหลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงาน การเตรียมความพร้อมการดำเนินการสอบแข่งขัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในวันที่ 24 และ 25 มิถุนายน 2566 ที่จะถึงนี้ ณ ห้องประชุมพิพัฒน์สาครธรรม สพป.สมุทรสาคร เวลา 14 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนวัดเทพนรรัตน์ อู่ไพจิตรเรียบร้อยเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนาดี อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสุกัญญาจาดี ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ เพื่อติดตามผลการจัดการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐาน ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้เน้นย้ำสถานศึกษาเรื่องการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สามารถดูแลนักเรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึง กำชับเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้เด็กๆกลุ่มนี้มีโอกาสเรียนรู้เท่ากับคนอื่น และได้รับสิทธิเสมอภาคเท่าเทียมกัน เวลา 15 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนบ้านหนองหาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 29/3 หมู่ที่ 6 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายวีรพัฒน์ รุ่งโรจน์นภาดล ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ วัตถุประสงค์ของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อติดตามผลการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องตามจุดเน้น 4 ด้าน 11 ข้อ ตามแนวทางบริหารจัดการในรูปแบบสาครโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร และขอความร่วมมือสถานศึกษา ร่วมรณรงค์เดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน ขอให้บุคลากรทางการศึกษาดำเนินการลงเยี่ยมบ้าน เพื่อจัดเก็บข้อมูลรายบุคคลของนักเรียนให้ครบ 100% และทั้งหมดนี้คือ Top News ข่าวเด่นประจำวันจากสพป.สมุทรสาคร